โอเคผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคน พี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับทุกคนก็ <coughs> วันนี้นะทุกคนพี่มีโค้ดมาแจก กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็ก่อนจะไปดูนะก็ทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะทุกคน สำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็จะมีโค้ดตรงนี้เลยนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับผมน้องๆก็รีบเอาไปใส่ได้เลยนะครับผมมันก็มีจำนวนจำกัดนะครับทุกคนแล้วก็โค้ดนะครับผมก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนโค้ดใครที่มองไม่เห็นโค้ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับทุกคนโอเคนะครับโอเคไป นี่ครับผมน้องๆได้อะไรกันบ้างนะครับผมคอมเมนต์กันให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคไอ้ทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆฮะ เฮ้ยน้องๆก็ต้องรีบเอาไปใส่นะครับทุกคนก็ก่อนที่มันจะหมดนะครับโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็จะมีเป็นอะไรบ้างนะผมมีวงล้อด้วย เป็นวงล้อหมัดตึงนะครับผมก็ตามนี้เลยนี่ครับวงล้อหมัดตึงแล้วก็จะมีเป็น วงล้อปักธงนะครับทุกคน นี่ฮะ ตรงนี้เลยครับทุกคนแล้วก็จะมี เป็นร้านสุดแลนะครับนี่ ชอบไหนน้องจัดได้เลยนะครับทุกคนมีทั้งเซตบูล็อกมีทั้งเซต ชุดนอนนะครับผมแล้วก็จะมีเซตนารูโตะมีปักธงด้วยนะครับ ตามนั้นเลย โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ร้านค้าสุดคุ้มนะครับผมก็จะมีพวกเป็นเซตนะเซต เอฟเสื้อไฟอะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็น้องๆชอบแบบไหนน้องก็จัดได้เลยนะครับผมแต่วันนี้ทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับ ก็จะพาไปดูเป็นเซตบูล็อกนะครับทุกคน ก็เซตหัวค้างคาวอะไรเนี่ยก็ลองจัดดูได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้พี่จะจัดเป็นเซตบูล็อกก่อนละกันนะครับทุกคน บูล็อกทีมแซดไปจัดไปครับผม นี่ครับทุกคนก็จะพอกดปุ๊บมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับทุกคนก็น้องๆก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูรีวิวพร้อมกันเลยนะครับผมว่ามันจะมีอะไรบ้างนะไปดูกันครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ทุกคนพี่ก็อยู่ในดีมที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นนี่ครับทุกคน เซตบูล็อกนะครับผมเป็น ก็จะมีหัวนะครับผมแล้วก็จะมี นี่ครับผมเป็นเสื้อบูล็อกนะครับผมแล้วก็จะมีหมัดนะครับผมแล้วก็จะมีกางเกงนะครับผมเป็นกางเกงนอนกางเกงไม่กางเกงนอนกางเกงลายไฟนะครับมีหมัดไฟด้วยนะครับ มีเป็นอาร์เว7 4กระบอกนะครับทุกคนมีกอซ่าครับ อาร์เว7นะครับทุกคน นี่ฮะโคตรตึงทุกคน แล้วก็มี AN อาร์เว7นะครับทุกคน นี่คือแบบตึงๆเลยนะทุกคนแต่งแบบนี้ก็แบบตึงๆนะมี M8 อาร์เว7ด้วยนะครับทุกคน คือเป็นปืนอัพที่แบบว่าแบบเอาไปใช้ได้อะทุกคน คือ เป็นปืนหลักนะครับทุกคนโคตรตึงทุกคนเลยดิ แล้วก็มีท่าหัวใจด้วยนะผมไปจีบสาวนะครับทุกคน นี่เป็นไง แล้วก็มีท่าอ้วกนะครับทุกคน นี่ โคตรตึงครับทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคน นี่ฮะ โคตรเท่อะทุกคนดูดิ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย